นานๆทีจะมีคนบอกว่าเป็นจนชานะ
อืม
เคยมีเหมือนกันเขาบอกเขาชาที่นิ้วเขาว่างั้น
ค่ะ นะคะชาแบบ ชาจนหนูตกใจอะค่ะพี่ว่าแบบเอ้ยเกิดหนูเป็นอะไรตอนแรกหนูกลัวว่าหนูเป็นเบาหวานหรือเปล่าว่าหนูไป
อืม อ๋อจ้ะ
อ่านว่าเอ๊ะหนูเป็นแต่หนูก็ไม่ได้เป็นโรคนี่นะ
อืมแสดงว่ามันต้องชาผิดปกติไปเยอะเหมือนกันนะ
หนูก็เลยมา ใช่ค่ะมันชาแล้วมันก็ชาแค่นิ้วโป้งเลยค่ะหนูก็เลยมาจับอีกข้างหนึงว่าเอ๊ะหนูชาไหมข้างนี้หนูก็ปกติ
เนาะ อืม อืมจ้ะแต่ก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยมีอาการชาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อเออน่าจะเกิดจากอันนี้แหละ
เขาสะสมนะคะ
ใช่
หนูคิดว่าน่าจะเพราะเดือน
ๆนิดนึงนะนิดนึง นี่ค่ะแต่ต้องเอาออกนะชิ้นนี้ไม่เอาออกไม่ได้ นี่เห็นไหม เนี่ยน่าจะชิ้นเจ้าปัญหาเลยแหละอันนี้ ปึ๊บอ่ะ
อืม
นะ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าหนูว่าเดือนที่แล้วหนูตัดเล็บใช่ไหมคะแล้วหนูก็น่าจะตัดหนังเยอะเกินไปแล้วก็ตัดผิดืด้วย
อืม อ มจ้ะจ้ะ
มันก็เลยน่าจะไปสะสมเหมือนพี่ว่า
จะไม่เป็นบ่อยหรอกค่ะขบพวกนี้นานๆแต่ก็มีสิทธิ์เป็นได้ทุกคนนะ
อืม
แต่จะช้าจะเร็วแค่นั้นเอง
แต่หนูสังเกตเพื่อนหนูส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นเล็บขบอย่างเงี้ยค่ะคุณนาเอ้ยพี่ค่ะแต่ว่า
เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
จะไม่ชาค่ะพี่
อืม มันแล้ว
คนปกติเขาจะเป็นอันนี้
ใจ
ได้ค่ะ ยังไงก็ได้ให้มันหายชาค่ะพี่ อ๋อโอเคหนูรู้ร้านพี่แล้วหนูจะได้บอกเพื่อนหนูทุกคนประสบปัญหาเหมือนกันหมดเลย
อืม
เพราะพวกหนูก็เลยมา
จ้ะ
คนแรก
<laughs> เป็นหนูทดลองก่อนใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
กั้นหายใจสัก5 วิก่อนนะหนึ่งสองสาม
เออ
โอ้เล็บลูกค้าแข็งมากด้วย
ใช่ค่ะเล็บหนูแข็งมาก
เฮ้ยคิดว่ามันหู
ชาหนักกว่าเดิมค่ะพี่
โอ้ย เป็นผู้หญิงที่ หนังแข็ง <laughs> แน่ๆเลยอ่ะ
เพราะว่ามันจิกเนื้อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อเจ็บ
มันจิกอยู่ทุกวันน่ะเนาะมันก็เลยเกิดการชานี่ไง
ใช่
นี่มันเป็นหนังจริงๆนั่นแหละ
อ๋อไอ้เจ้านี่นี่เอง
ใช่นี่เล็บนี่
อ๋อ
นี่เล็บส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีหนังอยู่ข้างใต้นี้อีกส่วนหนึ่งนะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะลองดูว่าจะเลาะๆออกมาแต่มันไม่ได้เป็นได้บ่อยๆหรอก
ได้ค่ะ แล้วมันจะไม่ติดเชื้อไม่อะไรใช่ไหมคะ
ไม่หรอกค่ะลูกค้าก็แค่ดูแลเรื่องความสะอาดนะ
ค่ะ
เช็ดล้างด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำเกลือนะหลังจากที่
แล้วก็ ค่ะ
ตัดไปนะคะ
อ๋อค่ะ แล้วก็ราดเบตาดีนอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่แผลไม่หนักหนาอะไรขนาดนั้นนะไม่ต้องกังวลนะคะ
โอเคค่ะ
เห็นไหมมันจะมีหนังติดอยู่นะ
อ๋อเจ้านี่นี่เอง
เดี๋ยวหนัง แต่อันนี้